เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่คลิป people playground กันนะครับผมวันนี้ผมก็จะใช่ครับวันนี้เราจะมาพังบ้านกันนะครับผม3 2 1นี่เป็นไงเฮ้ย แต่เมื่อกี้บันไดมันทำให้กระสุนรถถังเด้งเหรอแต่ผมว่ากำแพงอิฐมากกว่าเฮ้ยแต่บ้านอันนี้เขาทำแข็งแรงเหมือนกันนะแต่มันจะไม่แข็งแรงต่อไปแล้วนี่เป็นไง โหทำไมอิฐมันแข็งแรงจังโอเค1 2 3นี่พังแน่นอนนะผมโอ้โหกระจกไปแล้วนะผม3 2 1นี่ พังทลายนี่พังทลายนะผมโอ้โหพังมาในพริบตาผมได้โหลดบ้านมาเยอะแยะนะครับผมมีบ้านหลายแบบให้เราทำลายนะครับผมเราจะเริ่มกับเลเวลแรกครับผมเลเวลแรกก็คือเป็นบ้านแบบกระจอกกระจอกนะครับผมคือมันแบบไม่ค่อยสวยอ่ะแต่ ทำไมบ้านมันสั่นอ่ะโอเคเราเสกมาใหม่โอเคไม่สั่นแล้วแต่เขามีเหมือนที่อาบน้ำด้วยเฮ้ยอาบน้ำด้วย แต่ฝักบัวพังอ่ะ <laughs> อันนี้เปิดไฟเหรอนี่เหมือนมันมีปุ่มเปิดไฟเหรอ นี่ครับผมเปิดไฟเฮ้ย ไฮเทคเหมือนกันเนี่ยแต่เราต้องกดอิฐนะผมเพื่อที่จะเปิดไฟนะผม <laughs> เดี๋ยวต้องเปิดอิฐเพื่อเปิดกดปุ่มข้างล่างก็เปิดทั้งบ้านนะผมนี่แต่ช่วงนี้เขาประหยัดไฟแล้วเราจะเปิดแค่ไหนก็ได้นะผมโอเค เราจะมาเริ่มจาก Doom Chain Gun นะผมโอเคยิง สาดกระสุนเข้าไป สาดกระสุนเข้าไป มีเสียหายเล็กน้อยครับผมแต่ก็ไม่มากครับผม ต้อง plasma rifle ครับผมนี่ โอ้โหไม่เลเซอร์นะขนาดเลเซอร์นี่ปืนลูกซองมันต้อง super shotgun นะผม นี่มียิงทะลุ ยิงทะลุด้วยไม่ไงนี่ อันนี้มีโอกาสพังเยอะกว่านะเนี่ย ต้องดู rocket launcher 3 2 1นี่ แรงแรงมากปรบมือ10เต็ม10นี่เป็นไงเริ่มมีประสิทธิภาพผม แต่ผมว่ามันต้อง นี่นะผมอยู่ไหนเนี่ย Javelin นี่นะผม missile launcher นะผมมีท่านผู้ชมบอกว่าให้ยิงใกล้ๆนะผมนี่ โอเคอันนี้แรงกว่าเยอะนะผมก็ยิงใกล้ๆมันก็ได้เหมือนกัน เพิ่งชมไปว่ายิงใกล้ๆเฮ้ยแต่ระบบล็อกเป้าเขาทำใหม่แล้วมันก็เหมือนเดิมปึ้มโอ้โหสวยงาม ต่อไปเราจะอัปเกรดบ้านครับผมนี่คือเศษซากจากบ้านที่แล้วนะผมเป็นฝุ่น PM 2.5 เลยโอเคนี่ผมนี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะผม พังซะแล้ว <laughs> โอเคเสกมาใหม่แล้วผมโอเคนี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะผม มีเฟอร์นิเจอร์มีบันไดด้วยแต่ทีวีนี่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนรายการแล้วผมมันจะไม่ใช่นาซาแล้วผม แต่ดูนะมันจะ ไม่ใช่
Het aanzicht van de Oranje Nassau-mijn 1 in Heerlen heeft een verandering ondergaan.
โอเคครับผมมันยังนาซาอยู่แล้วผมเราก็จะไม่ดูมันแล้วผม เอาเป็นว่าเรามาลอง จะเริ่มจาก minigun นะครับผมเพื่อความมันนะผมนี่ โอ้โห อานุภาพแรงสูง <coughs> แรงมาก ยิงเข้าไป ยิง โอ้โห ทำไมก็พังได้แค่นี้ มันต้องซ้ำด้วย machine gun นะผม นี่ ยิงเข้าไป ยิง ต้องซ้ำด้วยไอ้ดูมันนี้ นี่ เป็นไง โอ้โห มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยิงเข้าไป โอ้โห มันต้องซ้ำด้วย creeper creeper โอ้โห เอ้ยไอ้ creeper แรงเหมือนกันนะ มันต้อง creeper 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 แต่เราจะให้ creeper มาทำลายบ้านเนี่ยนะครับผม โอเค 3 2 1 ความลายบ้าน creeper creeper ไม่เปลืองทรัพยากรด้วย creeper เป็นไงเอ้ย แรงเหมือนกันนะ ต่อไปเราจะอัปเกรดบ้านเป็นบ้านที่หรูขึ้นมาแล้ว โอ้โห แต่บ้านมันจะ ต่ำกว่านี้ โอเคพอดี แต่คนนี้เขาจะนั่งดูนาซานะครับผม เพราะว่า
Het aanzicht van de Oranje Nassau-mijn 1 in Heerlen heeft een verandering ondergaan met het gereedkomen van de nieuwe bronnen schoorsteen die de hoogste is van Europa.
รายการมันดังอ่ะแต่ท่านชมรู้ไหม ว่าคนที่ดูนาซาเนี่ย เขาเนี่ยจะเกิดสิ่งนี้ ครับ แต่เราไม่ให้ดูนาซาไม่ต้องดูนาซาโอเคไหม บ้านเขามี9 มม.ด้วยเราจะเริ่มจาก9 มม.นี้กันดีกว่านะครับผม แต่เขากำลังกินฟักทองกันอย่างเมามันนะครับผม นี่ไม่ต้องกินแล้วฟักทองไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ต้องกินนะครับผม โอ้โหเขาเตรียมมีดอะไรพร้อมเลย แล้วก็มีตู้เพลงครับผม ตู้เพลงเป็นอาวุธได้ ดูนะครับผม ผมจะทำให้บ้านหลังนี้พังภายในพริบตา อ่ะ ผมปามันแรงเกินไปเหรอนี่ตู้เพลงไปแล้วตื่นตื่น โอ้โห กะว่าจะให้ตู้เพลงพังซะหน่อย แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทีวีเนี่ย มันเป็นอะไรที่แรงสุดในเกมครับผม ดูนี่ นี่เป็นไง ทีวีทำให้บ้านทั้งหลังพังครับผม แล้วก็ต้องซ้ำด้วย ใช่ครับผม ต้องซ้ำด้วยรถถังครับผม นี่เป็นไง แต่ผมว่าคอมผมไปแล้ว <laughs> อู้เสียงแสบหูมาก โอ้โห โหดร้าย รถถัง โอ้โห จอถึงกับสั่นเนี่ย แต่บ้านก็ไปแล้วผม โอ้โห clean up ก่อน clean up ต่อไปก็อัปเกรดบ้านครับผม เป็นบ้านนี่ครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ครับผม หรูด้วยมีไฟด้วย อ้าว อพาร์ตเมนต์จะพังอยู่แล้วมันจะพังสร้างดีๆหน่อยนะ สร้างดีๆหน่อย โอเค ไม่ได้เอียงๆแบบนี้ก็ได้ แต่อพาร์ตเมนต์นี้เขาทำมากันกระสุนนะผม เราจะมาดูซิว่ามันกันกระสุนได้ไหม เราจะใช้ นี่นะ SVT นะผม ถ้า SVT ยิงเข้าอ่ะ เฮ้ยป้องกันได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ได้แค่นิดเดียวอ่ะ แต่คอนกรีตมันจะพังอ่ะ แล้วมันก็จะทะลุเข้าไปในบ้านแล้วอ่ะ โอ้โห น่าเสียดายนะเนี่ย ถ้ามันกัน SVT ได้ก็ถือว่าโอเคนะ โอ้โห คนตายเลยเฮ้ย น่าเกลียดน่ากลัว นี่ KN 60นะผม เฮ้ย ยิงเข้าไปนะผม ปืนมันจะแรงเหมือนกันนะ มันยิงทะลุคอนกรีตได้ เฮ้ย เฮ้ยแต่ยิงเริ่มพังแล้วเนี่ย อพาร์ตเมนต์ <laughs> อพาร์ตเมนต์พังเพราะไอ้ปืนขนาดนี้เนี่ยนะ อพาร์ตเมนต์ออกแบบไงเนี่ยแต่อีกด้านหนึ่งมันไม่สมดุลแล้วมันลอยอยู่ได้ไง เนี่ยผมซ้ำเข้าไปครับผมเราจะยิงฐานให้มันพังนะครับผมฐานพังนะครับผมเมื่อไหร่จะพังเนี่ยเอ้ย โอ้โหถึบเหมือนกันนะเนี่ย อพาร์ตเมนต์นี้ถึบเหมือนกันนะถึบเหมือนกันนะ ท่านผู้ชมคิดว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันน่าจะพังนะผมแต่ว่ามันยังไม่พังอ่ะ <laughs> มันยังไม่พังอ่ะถ้าผมซ้ำด้วยระเบิดมันยังไม่พังนะ General Purpose โอเคพังแล้วโอเคต้องซ้ำด้วยTNT นะผมไม่ได้ใช้ TNT มานานนะโอเคตายซะไออพาร์ตเมนต์ นี่ สวยงามแต่ชอบอพาร์ตเมนต์นี้สมจริงดีนะเนี่ย ต่อไปจะเป็นบ้านที่หรูขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับผมมีบอดี้การ์ด <laughs> มีบอดี้การ์ดด้วย นี่ครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยแต่ ปุ่มทำลายบ้านขอโทษผมเปลืองงบประมาณไป10 ล้านนะผมเสกบ้านมาใหม่โอเค แต่บ้านโอ้โหแต่บ้านนี้มันผีสิงแล้วเนี่ยเสกมาใหม่ดิโอเคไม่ผีสิงแล้วนะโอเค โอเคแต่บ้านนี้ดูเขาออกแบบก็ปลอดภัยดีครับผมแต่มี ปลอดภัยเหรอนะเขาก็รักษาความปลอดภัยมีที่ดับเพลิงครับผม แต่บ้านหลังนี้ก็จะทรมานคนบ่อยครับผมโดยการทำแบบนี้ครับผม โอ้โหโหดร้ายเราจะมาเริ่มจากอาวุธที่เขาให้กันมาครับผมก็คือ M16 ครับผมยิงเข้าไปครับผมนี่ M16 ครับผม เอ้ย ทำลายบ้านนี่จอห์นวิกครับผมโอ้โหยิงกระจกแตกมาครับผมโอ้โหเอ้ยแต่วันนี้ข้ามาปล้นบ้านย่าอู้นี่เป็นไงสวัสดี นี่เอาพลาดชิบหายตายซะไอ้โจรโง่ๆตายเฮ้ยแต่ถ้าผมยิงปืนนี้ทะลุไปข้างล่างเนี่ยกล่องมันจะไอ้ถังสีแดงเนี่ยมันจะระเบิดไหมเนี่ยโอ้โหแต่คอมผมจะระเบิดก่อน slow motion โอเค นี่ครับผมยิงเข้าไปแล้วผม แต่มันทะลุไปได้แปลว่ามันก็ต้องระเบิดได้ใช่ไหมเอ้ยยิงขาตัวเองแล้วจบแล้ว โอเคครับผมแต่เราจะให้คนนี้สืบทอดต่อครับผมนี่ครับผมยิง ยิงทะลุไปได้แต่ไม่ต้องเสียเวลาทะลุแล้วกดตรงนี้เลยกดตรงนี้เลยระเบิดตุ้มโอ้โหพังทั้งบ้านนะผม เฮ้ยมีระบบป้องกันภัยนะผมใครมาบ้านแล้วก็จะยึดบ้านเลยก็ระเบิดทางบ้านไปเลยครับผมปลอดภัยแน่นอนนะผม อันสุดท้ายเนี่ยเป็น lighthouse นะผม เราจะเสกมาดูนะผมว่ามันจะ เฮ้ย สวยมากนะอะไรแตกไม่เกี่ยวเฮ้ยเขามีทีวีด้วยแต่มันอาจจะไม่ใช่นาซา แต่
Het aanzicht van de Oranje
ปิดไปก็ได้ <laughs> โอเคนะผมเราจะมา ค่อยๆพังอันนี้กันนะผมเราจะใช้ปืนนะครับผมนี่ KN60 ครับผมที่มันสามารถพัง ไม่พังแล้วแต่ทำไมตึกไอ้เมื่อกี้ทำไมมันพังยากจังอะทำไมอันนี้มันพังง่ายอะโอ้โหจบแล้ว นี่นะผม Lighthouse อยากจะเสกมาเองแต่เปลืองมันเปลืองงบประมาณรู้ไหมโอเคไม่ถล่มนะโอเคเฮ้ยสวัสดีเพื่อนแต่แสบตาไหมอ่ะอ๋อใช่แสบตามากเลยอ่ะแต่นายน่าจะแสบตากว่านะ แต่นายรู้ไหมอะไรที่มันแสบตากว่าไอ้แสงหรือสปอตไลท์อันเนี้ย ฮะอะไรเหรอ ก็ปืนเลเซอร์ที่อยู่ข้างหลังนายไง นี่ครับปืนเลเซอร์มาแล้วเราจะยิงเข้าไปในหอคอยนะผมปึ้งอ้าวทำไมมันไม่เป็นที่เหมือนเป็นที่ ผมคิดว่ามันจะระเบิดนะโอเค3 2 1ยิงเข้าไปทำไมกระสุนทำลายได้ทำไมเลเซอร์มันทำลายไม่ได้สงสัยผมต้องทำแบบนี้แหละเปิด slow motion แล้วก็ยิงแล้วก็นี่นะผมนี่ เป็นไงครับผมแต่นี่ผมไปใส่ระเบิดเองครับผมจริงๆมันไม่ขนาดนี้หรอกโอ้ โหดร้ายผมก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิป people playground ในวันนี้ถ้าใครอยากที่จะมีก็กดไลค์และกด subscribe นะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทำไมมันเต้นรำอะไรเนี่ย